สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ วันนี้อากาศดีทำงานเหนื่อยๆ ดูเอาดูเอา อะไรจะฟินขนาดนั้น เพื่อนๆเอ้ย มา พักกินองุ่นดองก่อนในดงดอกไม้นะคะ ดูเอานะคะนี่ อะไรจะมีความสุขขนาดนั้นเพื่อนๆ เนาะ สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆแดดส่อง <laughs> ถอดเอาเสื้อไปบังแดดไว้ข้างบน <laughs> มา ทำงานเหนื่อยๆ มากินเมี่ยงกัน มากินองุ่นดองกัน อือหือ ฟินมากเลยเพื่อนๆ อือหือ พรุ่งนี้อากาศติดลบ <laughs> ไม่รู้ว่าผลไม้ยายจะเป็นยังไงเนาะ แดดมันส่องมองไม่ค่อยเห็นหรอกเนาะ เห็นไหมไปข้างหลัง น่าเสียดาย แดดมันสะท้อน อากาศดีมากเลยวันนี้ ยี่สิบองศา อืม อืม ปีนี้มีน้อย ปีที่แล้วผลไม้ไม่ค่อยมี โลสุดท้ายแล้ว ขวดสุดท้ายแล้ว อืม มีความสุขนะ <coughs> แต่วันนี้ไม่เห็นได้ยินเสียงนกเลย นั่งในร่มอย่างเงี้ย ถ้านั่งนานจะหนาว ทำงานก็ ถ้าตากแดด ก็จะร้อนไป ใส่เสื้อบางๆเอา ตาสว่าง ให้ดูเบื้องหลังการถ่ายทำถอดเสื้อ ทำงาน <laughs> แดดมันส่องตามันมองไม่เห็นโอ้ยเพื่อนๆ อันนี้ก็กระเป๋า สะพายน้ำสะพาย อะไรมากินห่อน้ำมากิน อันนั้นก็ถุงปุ๋ย โอ้ย เนาะเพื่อนๆโอ้ยมันเริ่มเหี่ยวแล้วเนี่ย เดี๋ยวดอกนี้หมดก็เดี๋ยวดอกแอปเปิลจะมานะคะ ทางโน้น เริ่มบานแล้ว ไปเดี๋ยวยายขอไปทำงานต่อเด้ออันนี้มาพักเหนื่อยก่อน นี่หันมาทางนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ <laughs>